โอ้สวัสดีครับผม เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับ มื้อนี้นะครับผมทีมงานไก่ชนนะครับ พามาเล่นน้ำนะครับผม เดียมเดียมน้องเจ้าของพื้นที่รายงานตัวดิ มองนี่อยู่มองไหนน้อง ห้วยได้ก่อ ห้วยละเว้ไกลจากมองฟาร์มพี่จอนนี่หลายโลบ่น้อง
โลกว่าๆครับ
ประมาณโลกว่าๆเนาะ เบ็ดอุปกรณ์พร้อมนะครับผมเอามองมาพร้อม อันนี้นะครับผมเจ้าของพื้นที่นะครับหาน้องใหม่นะครับผมตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โสดครับผมโสด
มาด้วยครับแกงเงาอู้นัวไงเข้าไปเบิดเลย
นี่ครับผมหาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับอันนี้พี่แดงบ้านหน้านะครับ พี่แดง สีสีสีเปลี่ยน
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ฉายาใหม่เหรอครับ
สวัสดีครับ
ได้ฉายาใหม่เหรอได้พี่แดง
ว่าได้ครับ
<laughs> โอ้
โอ้รายการรายการไหนแล้ว
นี่หาน้องใหม่ เจ๊
เฮ้ยไม่ไม่ได้เอาเสียงมาบ่เนี่ย นี่ครับ นั่ง
โอ้น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
นั่งดินเลยอ่ะ
มันมันกำลังปลูก
โอ้ยใหญ่แล้วเนาะนี่ใครเติบอยู่ได้เฮ้ย
โอ้มามามาพี่น้อง
มันหวานเฮ้ยนัว
อยู่ในป่าอยู่ในดงนี่ก็
ผมมันเป็นมันมันมันเป็นน้ำไม้หวานบ่ โอ้ยแม่
น้องใหม่หวานเลยครับผม
มันเป็นน้ำไม้นั่งดินพร้อมดิ
นี่นี่แม่นครับ น้องใหม่แบบนี้ครับน้องใหม่หวาน
หักกันแล้วเฮ้ย
แม่น
โอ้ยเสียงกระบอกออกมา
แต่ว่ากันมีเสียมนี่ได้หอดเงามันนำ
โอ้ ย ยังได้ไปจำจำมาแล้วเนาะ ได้การแล้วเฮ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมันมวนที่เก่าครับผม อยู่ก็เอินแจงเง่าบอกบ่เลย
เก่งเงา
แจงเง่านะครับ
หวยแล้วเวก็ได้
ห้วยละเวนะครับผม
ยังถามเด็กที่นั่นแล้ว
ไอ้อยู่หลังทุ่งนาพี่จอนนี่ประมาณโลกว่านะครับผมออกมาจากด้านหลังนะครับเขาหน้าแก่มากนะครับ
โอ้ยมันบ่ได้เลยเฮ้ย
อันนี้เกิดเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับผม
นี่ไหม
พอดีว่างช่วงเที่ยงก็เลย ออกกันมาหาแนวกินนะครับผม เพื่อเพื่อมันนะครับตอนนี้ก็มันแล้วครับผม
โอ้ ใส่มองน้ำนะครับ
เด้ ใส่หม้องพร้อม
ครับผมมอง
นี่ นี่ครับใส่หมองใส่หมอง
ลงไปห้วยบรรยากาศดีครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายลงบรรยากาศให้มึงนะครับผม
เอาไป
ก่อนลงไปก่อน
ผมนี่นะครับ โอ้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดว่างๆก็มาเที่ยวนะครับเป็น โขดหินอีกหม่องหนึ่งนะครับผมปุ่นปุ่นปุ่นน้ำไหลแล้วครับผม โอ้ที่เด็ดเลย พ่อแม่พี่น้องโอ้พี่ดอนสวัสดีครับผมพี่ดอน สวัสดีครับ
เล่นน้ำครับเล่นน้ำครับ เล่นน้ำเล่นน้ำเตรียมบรรยากาศ
เยี่ยมบรรยากาศป้าตัว โอ้เวลาเล่นเย็นดีครับมึงพี่น้องครับผม น้ำไหลนะครับ
โอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะขออนุญาต ลงเบ็ดจะเข้านะครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในชมนะครับมื้อนี้ไม่กินข้าวทงนะครับผมห่อเขาห่อยังไม่บ่อยละเพื่อมันก็ได้ คือได้คืออยู่หรอครับผม โอเคครับขออนุญาต ปักเบ็ดก่อนครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมไก่อยู่ไอ้แกงเย้านะครับอยู่ไกลๆกับฟาร์มไอ้จอนนี่นะครับผม พึ่งพึ่งไม่เห็นนะครับผมบรรยากาศสวยๆกันนะครับมื้อนี้กับพาทีมงานไก่ชนนะครับ มาหาอยู่หากินนะครับมีเบ็ดสามหลังกับม่องนะครับม่องประมาณสองผืนนะครับผม เดี๋ยวก็ล่อรุ่นนะครับผมว่าสิมีแนวกินวะนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับ แล้วพี่ได้ม่องหรือเปล่า
ในแล้วครับม่องน่ะ
โอ้คือตัวนะ
ยอดแล้ว
มันบ่พี่มันนี่คิดว่า
พี่ว่าต้องมันละ
โอ้
แน่นอน สองดังเลย
สองดังนะครับผมมาพี่น้อง
หายแล้วยังเนี่ย
ไปนั่งพี่
วัน
โอ้โห
โอ้
โอ้ไปไปไปหากลางว่างนะ
โหเรียกจะเคลียร์เว้ย เดี๋ยวมองลงน้ำเลยวะ หายอยู่หันละ
เออจมแล้วผมเลยบ้านี่ครับผมทีมงานโอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อ่าเป็นหาแนวปิ้งย่างสบายเลยครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลงมองลงเบ็ดกันครับ มวนมวนไอ้แล้วก็แซวเหรียญซีนะครับผมมา ครับผม โอ้นี่พี่แดงครับผม
มา มามาจานมา ในการในการ
พี่แดงกลางมอนแล้วยางมือมได้หรอพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สิหมานไหม โอ้บรรยากาศดีแล้ว
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง มึงครับผมว่าน้ำไหลๆหน่อย พี่แดงครับผมโอ้ลุยเลย เด็ดนะครับขอให้มันมันนะครับผม บ่ได้ซื้อหยังมากินเลยครับเอาแต่ข้าวเหนียวมาแข็งเลยครับผม ข้าวเหนียวแข็งๆเลยนะครับผมเห็นว่า
เลี้ยงตัดเลยเลี้ยง
ขอให้มันมันเด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มวนๆครับผม
ขามฟังขามฟังเลย
อยู่นำกัน
มันจะพออยู่นี่ก่อนหม้อปลาเลยนะ
อู้เมียงเอ้ย รับมือหัวเตี๋ย
นี่นะครับไปเดี๋ยวผมจะไปย้อนไปแก้เท้ากันครับผม
There's not much to do
ไปฟังคนละเมืองส่งละ
when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could let
โอ้เป็นได้บ่เละสถานที่ตกเบ็ดเฮาเนี่ย
มื้อนี้ครับมาแกงเหงาครับผม
ที่แน่ๆได้น้อไม้แล้วเนาะ
โอ้
ที่แน่ๆได้ได้น้อไม้แล้วเด้อ
เดี๋ยวน้องใหม่นะครับเดี๋ยวน้องใหม่เต็มถุงกระเที่ยวเลยครับ
นี่นะครับผมกำลังลงเบ็ดกันอยู่นะครับนี่ลงไปแล้วอันนี้ยับกันมาทางเทิงแนนครับ มองนี้เป็นน้ำมองที่ว่าขังโดนๆแน่จักหน่อยนะครับผมเพื่อมีปลาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รอลุ้นกันมั้งครับ ส่วนอีกหลังหนึ่งอยู่พุ่นครับผม
บ่ได้ขี่ได้แถวสิ
พี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเมืองทางมองหมดแล้วครับก็ใส่เบ็ดทิมอันนี้แหละครับ หาเดี๋ยวมีปลาตาบอดมากินจักตัวเนาะ เอาก็ สวัสดีครับผมมาครับ วันนี้พากันมาเล่นน้ำนะครับผม มากลางม่วงพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผมกลางม่วงตกเบ็ดครบเซตเลยครับวันนี้ปลาได้ว่าไทยว่ารู้ครับผมตอนนี้ นี่แหละครับผม บรรยากาศดีแห้งครับผม โอ้มองมันนางงามขึ้นนี่กับเบียร์เย็นนี่สุดยอดเลยครับที่เด็ดเลยฟังเสียงน้ำเลยครับผม
ว่าไม่ใช่
สุดยอดสุดยอดครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ติดตามให้ช่องกลมแบนนะครับ นี่แหละครับผมแนวว่างๆก็มา พาทีมงานไก่ชนนะครับมาผ่อนคลายกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวหน้ามันโอ้บรรยากาศดีแห้งนะครับผม ผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมมากะลองมาแวะเมืองนะครับผมอยู่ไกลๆนะครับห่างจากทุ่งนาพี่จอนี่ประมาณอ่ากิโลครึ่งนะครับผมไกลๆนึงเนาะไปเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวพยายามมองกันครับผมไป โอ้หลังจากไปได้ไอ้แดง
ครับผม ปลาบ่ได้
เอาจับนี่จับนี่ตีเนี่ย
ปลาว่าได้วะดิ
งานจัน แต่วันนี้ได้อยู่ด้วยครับ
ได้ยังได้ยังพี่
ได้อยู่
โชว์แน่โชว์แน่
นี่ครับ
ไม่อ่ะไม่อ่ะ ไม่แตก
หอยครับผม
หอยยัง
หอยแตก มันย่างหลายนะครับผมเอาไปพัด
ปลาโอ้
โอ้ของแซ่บเป็นไงจัน
บัว
อยู่น้ำอยู่น้ำตลาดนี่ผมมีขายด้วย
โอ้
ครับ
เกือบผู้ลง ไปห้าวเอง
อยากได้ต้องหาอีกครับในหอยอันนี้หากินยาก
หากินยากครับผมนี่ครับผมทีมงาน
ครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหน่วยมันเต็มๆตอนนี้เอาขึ้นไปเรื่อง
ครับผมนี่แหละครับบรรยากาศ
ครับสุกแล้วครับ
ครับ
ยามมองแล้วนะครับทีมงานไก่ชน
สุกแล้ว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 
ยามมองแล้วนะครับได้ปลาอยู่ประมาณสามตัวนะครับนับมึงแล้ว
โอ้ดอกนี้ซัดขวาไปเลย
โหดอกได้ไหม จังไร
โอ้มันเกลียวมันเกลียว นี่ครับผมผีแดงครับ
พี่เดียงมันนะ
ผีแดงบ้านนา ตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
โอ้วิธี
ให้เราเอาลงวิทย์มาส่ง
โอ้เดี๋ยวไรอาจารย์เนาะ
ดีขี่มันน้ำบุดี
โอ้สุดยอดเลย
มันขี่ดอกดีมา
ไปพี่น้องเดี๋ยวรอขึ้นมานะครับเดี๋ยวไทยมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
อยากมันดี
โซ่แน่ทุ่งนี่โซ่แน่นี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 ่
ไหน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 โชว์แน่โชว์แน่
เรือก็เปียกระบอล หลายเติบอยู่
แบกเลยแบกเลย สูตรข่อยดิ
โอ้ยไปห้องปะ
พี่พี่พี่
ไปจานพ่อหรอปะ
โอ้ พอได้กินเลยเนาะไปไปไป
แม่พ่อละไป ครับ
พอได้กินแล้วพอได้กินแล้วพอได้กินแล้วคนละถุงของมือ
มีสิเฮ็ดเงียอยู่จังหน่อย
ได้การแล้วไป
แดงก็ได้หลายนะโอ้พี่น้อง
เอาน้องไปพี่กูมองกัน
สุดยอดเลยครับผม
ดูมอง พ่อแล้วเนี่ย
มวน ไปหาเฮ็ดแนวกินด้วยพุ่นละเฮาไป
ไม่ได้กินแล้วป่ะเนี่ย
ไปครับผม โอ้นี่ผลประกอบการของเขานะครับ
นี่หอยก็กิน
คือสิได้หอยไม่หวานเนาะพี่แดงเนาะ
แม่นครับ
มาบ่จักบ่มีไผอยู่
ปลาบ่ได้
มีแต่ปลาหน่อยถึงหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
โอ้
มันได้หน่อยตัว
โอเคนี่ครับผมถือว่าได้แนวเมียไม่กินอยู่นะครับผม หอยยังก่อย
หอยแตด
เฮ้ย
ติดเรื่องครับ สีมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันติดผมบ่ติดดอก
อ๋อ ปลาปลาปลาเนาะปลาเดี๋ยวกันไปให้ได้กินต่อนะครับผมนี่แหละครับผลประกอบการมื้อนี้นะครับ
โอ้ตัว หายตัวเข้าใจนะพ่อกระป๋อ
อันนี้ครับทีม งานทีมงานนะ
If I could lay down beside you, I would, I would.
ครับผม นะครับเดี๋ยวจะไปพัดหอยต่อแล้วครับผม
When nothing really matters, that's all I wanna do.
นะครับผมตอนนี้มาถึงฟาร์มแล้วนะครับ
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
สีสันหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่เลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
I would.
เดี๋ยวมื้อนี้พี่แดงเราดิพัดให้กินนะครับผมรอชิมฝีมืออ้ายเราอยู่นะครับ
I would.
หลังจากต้มฮ้อนๆเรียบร้อยเนาะไอ้แดงเฮ็ดแดงต่อลูกพี่
เนี่ย จะเอาตัวมันออกมาครับผม ต้มให้มันอ้าปุ๊บ
โอ้อ่างสิเนาะ
เขาก็จะเอาตัวมันออกมา ครับ
โอ
เอาตัวมัน้ออกมา
เอาตัวแกะแกะหน่อมันไว้
แม่นครับ
เราเขาจะไปผัดต่อเนาะ
แม่นครับ
ไปโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะซอยพี่แดงกันครับผม
นะ ครับผม
ขาดว่า โอ้ หลังจากแกะหอยผ่านไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่า <laughs> โอ้
โอ้
สัวสิได้กินหน่อยแดงเนาะ
แม่นครับผมทั้งแกทั้งล่างครับ <laughs> บ้านนี้เป็นการแบบเลี้ยวนะครับบ้านนี้ไม่แต่จะ ส่งเครื่องเลยครับอ่า
ทุกระเบิดเขา
ได้การแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วเอาไปหุ่นเลยฮะ
ถูกแล้ว ก็ หุงไหมเลยครับ
อ่า
อ่าบาทเนี่ย
โอ้ล่างหอยสัวสิได้กินหอยนี่บ่ธรรมดาเลยครับพ่อแม่พี่น้องสัวสิได้กินเลย
หมดธรรมดาเลย
ป๊าด
ของแท้
นี่ครับเชฟแดงนะครับผมนี่
อ่า
โอ้โห ฉุนหอดออกในกล่องหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ทีเด็ด
ฮะ
ไปแล้วนะ
ฝีมือจานแดงครับ
เออมันหน่อยหน่อยนี่จัง
โอ้หลาย
หลายเลยล่ะ สองคงเป็นไงเนาะ
นี่ครับ
รายการ ฮะ
พัดห้อยพัดห้อยครับผม
ผัดหอยผัดหอย
ต้มเรียบร้อยซัวสิแกะซัวจะเอาขี้ออกเลยครับ
โอ้โหครับเป็นต้มมา
เล่น เล่นแบบเหี้ยแตกเลยพี่แดง
งาน จังนี้
อ๋อสุดยอดเลย เมนูนี่โดนโดนโดนกินเทียหน่อยเนาะ
โอ้ครับโดนดีครับผม ผมนี่แบบเป็นปีแล้วครับ เป็นปีแล้ว
มาโอเคเดี๋ยวไอ้แดงพัดก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้ในที่มันคุณนะครับผม
โอเคครับผม ครับ
อยู่หลังฟ้าหมดครับล่อกันนี่คุณ มาเดี๋ยว
ครับ
ซอยยิบซอยยืนให้ซอยแดงก่อนครับครับผม
เดี๋ยวพอลงเลย ในการแล้วปะเนี่ยที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เวอร์
อุ้ยหอมเลยปะเนี่ยเลย
หอมคักหอมนะสุดยอดเลยครับ ตาแสบครับอ่ามาพัดหน่อยพัดหน่อย
โอ้ ครับผม
สุดยอดเลยครับพี่น้อง แสบแสบครับ
เอาเอาเอาไว้
มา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 ครับผมพี่เสเดี๋ยวถอดไก่อยู่ เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับ
เอ้ามันนี่เฝ้าอยู่นี่เป็นมือเนาะ
แม่นครับ
โอ้เงินมาแท่งสนุก
โต๊ะอยู่ฟาร์ม ครับอันนี้พัดหอยหมดครับ
มามานี่นะครับทีมงานอยู่กัน กำลังแท่งสนุกนะครับ
เป็นทีมงานไก่ชน โอ้จะแซ่บแต่ว่า
อ่ากินของกันนะครับผม
พี่เซ่แล้วไปพี่เซ่
แล้ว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 
โอ้เขามาก
มันบัด ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามกลมกับแบนนั่นนะครับผมสำหรับคนที่รับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับและก็เป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับผมสำหรับบ้าน เอ็ม บี ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทุกช่อง ทุกของไผ่กระซ้ำนะครับผมนี่นี่ฝากติดตามน้องด้วยครับ
ไปตอนแรกกินเขานะหิวเขาเลยเลยครับผม โอ้เมนู
มามามา
หายากเลยเพราะว่าเฮ็ดยากครับผมโอ้ยเอาไปกินเขาครับ